ผมยังจำความรู้สึกตอนที่ก้าวเท้าลงไปในถ้ำแห่งนั้นได้ไม่ลืมมันเหมือนกับโลกทั้งใบหยุดนิ่งเสียงหายใจและเสียงฝีเท้าของผมกลายเป็นเสียงเดียวกัน กับความมืดมิดที่รอบกายแต่พอผมดันตัวเองออกมาเช้าใหม่ ก็รออยู่ด้านนอกราวกับว่าถ้ำนี้เก็บซ่อนความลับอะไรไว้มากกว่าที่ผมคิดถามตัวเองอีกครั้งว่าความจริงมันอยู่ที่ไหนในความมืดนั้นหรือความสว่างที่รอคอยด้านนอกและนี่คือจุดเริ่มต้นการผจญภัยตอนที่ หกสิบแปด ผมเดินเข้าไป ในถ้ำ แต่กลับออกมาเจอเช้าอีกวันเช้าตรู่วันใหม่เสียงนกกาเร่งร้าวกระซิบเสียงแผ่วพลางประจุอากาศหนาวเย็นที่ปกคลุมผืนป่าอันลึกล้ำงามสง่า เหมือนกับธรรมชาติกำลังส่งเสียงเตือนให้รู้ว่ามีสิ่งลี้ลับซ่อนอยู่ในพงไพรนี้ผมคนเล่าก็เป็นบ่าวกะลาอย่างเจ้าหลายคน ที่เคยได้ไปจนภัยในดินแดนนี้มาหลายครั้งแต่ก็ยังไม่เคยรู้ว่าความลับที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำนี้จริงๆแล้วคืออะไรวันนี้ก็เหมือนกับทุกวันผมเดินเข้ามา ในผืนป่าอย่างระมัดระวังเหยียบไปบนพื้นดินที่เย็นเยือก และเต็มไปด้วยกิ่งไม้ใบหญ้าเขียวขจีเสียงใบไม้ปลิวตามลมเหมือนกำลังเป็นเสียงกระซิบบอกเล่าเรื่องราวในอดีตถึงแม้จะเป็นช่วงเช้าตรู่แต่บรรยากาศมันก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้น และความลึกลับเสียงน้ำไหลเบาๆจากลำธารข้างทางเป็นเสียงเดียวที่ปลุกเร้าความรู้สึกให้ตื่นตัวผมจ้องมองดูรอบๆอย่างระวังเพราะในพงไพรนี้มีสัตว์ป่าหลายชนิดซ่อนตัวอยู่ทั้งเสือโคร่งที่แอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้เสือดาวที่ฉวัดเฉวียนบนต้นไม้ หรือจิ้งจอกที่แอบแฝงอยู่ในเงามืดผมรู้ดีว่าทุกย่างก้าวอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความอันตรายก็ได้ผม เดินผ่านใต้ต้นไม้สูงใหญ่ที่คดเคี้ยวไปมาอย่างแปลกประหลาดบางต้นมีรากโผล่ลึกลงไปในพื้นดินอย่างลึกลับเสียงร้องของนกแปลกๆดังขึ้นเป็นระยะเสียงนั้นดูเหมือนจะเป็นเสียงสัญญาณเตือน ให้ระวังแล้วสายตาก็ลันจับจ้องไปที่ปากถ้ำเล็กๆซึ่งซ่อนอยู่ในพุ่มไม้หนาทึบมันเป็นทางเข้าไป ในป่าดึกดำบรรพ์และเต็มไปด้วยความลึกลับผมเดินเข้าไปในถ้ำอย่างช้าๆความมืดปกคลุมไปทั่วตั้งแต่ปากทาง ที่แสงแรกของเช้าส่องลอดเข้ามาเล็กน้อยจนไปถึงช่วงลึก ที่ไม่มีแสงไฟใดๆเข้าถึงผมใช้ไฟฉายส่องดูความมืดมิดๆนั้นอย่างระมัดระวังอยู่ดีๆเสียงเหมือนเสียงกรีดร้องเบาๆก็แทรกเข้ามาในความเงียบงันผมรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งชั่วร้ายรออยู่ในความมืดนั้นทันใดนั้นความรู้สึกสั่นสะเทือนก็เกิดขึ้นรอบตัวผนังถ้ำสั่นไหวอย่างรุนแรงเสียงดังก้องไปทั่วทั้ง ถ้ำเสมือนอยู่ในเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในรอบหลายสิบปีผมรีบวิ่งไปตามทางแคบซอกซอนหาทางออกแต่พบแต่ความมืดและความสับสน จนไม่มีทางเลือกผมตัดสินใจเดินลึกเข้าไปอีกเพื่อหาสาเหตุของสิ่งผิดปกติ ในครั้งนี้แต่ไม่รู้ทำไมจังหวะที่ผมก้าวไปอีกก้าวก็รู้สึกว่าสีสันของโลกเปลี่ยนไปอย่างกับว่าผมได้พาตัวเองเข้าสู่โลกอีกมิติหนึ่งความมืด ในถ้ำกลายเป็นแสงสว่างจากฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับ บนพื้นผิวถ้ำเต็มไปด้วยคริสตัลระยิบระยับส่องประกายสีฟ้าและสีเขียวราวกับอยู่ในดินแดนแห่งเวทมนต์สิ่ง ที่น่าเหลือเชื่อก็คือผมรู้สึกได้ถึงเสียงหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามีอะไรบางอย่างกำลัง รอคอยอยู่ด้านหน้าความรู้สึกสมผสานระหว่างความหวังและความกลัวเหมือนเป็นสัญญาณบอกว่าผมกำลังเข้าใกล้ความลับสุดยอดของป่า นี้เข้าไปทุกทีจู่ๆเสียงแปลกประหลาดก็เข้ามาในหูผมได้ยินเสียงคนร้องเรียกชื่อผมแต่พอหันไปดูก็พบเพียงว่างเปล่าและความมืดมิด ที่ไม่มีสิ่งใดอยู่ในสายตายิ่งเข้าไปใกล้มากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกเหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังแฝงตัวอยู่ในเงามืด รอคอยจังหวะที่จะปรากฏตัวขึ้นมาให้ได้เห็นอยู่ดีๆ แสงไฟก็พลันหรี่ลงจนมองไม่เห็นอะไรเลยในชั่วพริบตาเดียวเสียงหัวใจผมก็เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วเสียงลมหายใจจากด้านหลัง ก็ดังขึ้นเงามืดในความมืดมิดกำลังเคลื่อนไหวอย่างช้าๆจนผมต้องกลืนน้ำลายและจับอาวุธในมือแน่นขึ้น แต่แล้วก็เหตุการณ์ก็จบลงในทันทีเมื่อแสงสว่างปรากฏอีกครั้งผม ก็พบว่าตัวเองออกมาอยู่ด้านนอกถ้ำแล้วแต่ความงุนงงและปริศนาก็ยังคงค้างอยู่ในใจผีเสื้อแปลกๆที่บินรอบตัวดูเหมือนจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่แน่ๆคือเธอคงไม่ใช่สิ่งเดียวที่รออยู่ในป่านี้แน่ๆและคำถามสุดท้ายที่ยังค้างคาในใจคืออะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำแห่งนี้กันแน่เช้าตรู่วันใหม่อากาศยังคงหนาวเย็นแต่หัวใจของผมก็ร้อนแรงไม่แพ้กันนี่เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผมเข้าไปในถ้ำลึกแห่งนั้นโดยหวังจะเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่แต่สิ่งที่ผมไม่คาดคิดก็คือผมกลับออกมา ในเช้าวันใหม่ที่เหมือนกับเวลาหยุดนิ่งไว้ในคืนก่อนเสียงน้ำไหลพร่ำ จากลำธารข้างทางยังคงดังเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นแรงของผมขวามือก็ยังถือไฟฉายและมีดเล่มคมอยู่ในมือพร้อมกับความรู้สึกสับสน และหวาดหวั่นตลอดทางที่ผมเดินผ่านพงไพรคำถามในใจยังคงลอยอยู่ไม่หยุดบางสิ่ง ในถ้ามันเป็นอะไรแน่และทำไมทำไมเวลาถึงแปลนเปลี่ยนไปผมเข้าไป ในถ้าอีกครั้งโดยไม่ลังเลเสียงดังดังก้องในหัวใจอย่างไม่ปลอดภัย แต่ก็อยากรู้มากกว่าที่จะกลัวผนังถ้ำกว้างใหญ่และเต็มไปด้วยคริสตัลระยิบระยับตามแนวผนังเหมือนกับเทพธิดาแห่งเวทมนต์ กำลังรอคอยให้ผมเข้าไปค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ข้างในผมใช้ไฟฉายส่องไปให้ทั่วพื้นที่ลมหายใจของ ผมก็ระรื่นไปด้วยกลิ่นอายของความลึกลับแต่แล้วทันใดนั้นผม ก็รู้สึกว่าทุกเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเสียงน้ำไหลจังหวะเดิมกลายเป็นเสียงใครบางคนร้องเรียกขึ้นมา ในความมืดพอผมเปิดไฟเข้าไปใกล้ก็เห็นไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยไม่มีใครร้องเรียกอะไรเลยแต่สิ่ง ที่ปรากฏกลับเป็นภาพซ้อนทับของสองโลกโลกหนึ่งยังเป็นถ้ำที่เต็มไปด้วยคริสตัลและความมืดมิดอีกโลกหนึ่งกลับกลายเป็นภาพของเช้าที่สดใสชีวิตในป่าเขียวจีสายลมเย็นๆและเสียงนกน้อยร้องเพลงจนผมรู้สึกได้ว่าผมถูกดูดเข้าไปในโลกแห่งปริศนาผมรู้สึกตัวอีกที ก็พบว่าตัวเองอยู่ข้างนอกแล้วความรู้สึกว่าหลุดออกจากความเป็นจริงมันช่างแปลกประหลาด บรรยากาศรอบตัวดูเหมือนจะ เป็นเช้าที่สดใสจริงๆดวงอาทิตย์ยังไม่ส่องแสงเต็มที่ แต่ทุกอย่างก็ชัดเจนและคมชัดราวกับเวลาหยุดนิ่งอยู่ ในช่วงนั้นผมมองไปรอบๆก็พบ กับความแตกต่างของภาพในหัวและภาพตรงหน้าอดีตคือถ้ำมืด และลึกลับส่วนปัจจุบันคือเช้าอันสดใสในป่าเขียวขจี แต่กลับรู้สึกว่ามีบางอย่างบอกผมว่า เหมือนกับ ว่าผมได้เข้าไปโลกอีกมิติหนึ่ง และกลับออกมาพร้อมคำถามเดิมซ้ำซากแล้วความจริง ที่น่าตกใจที่สุดก็ปรากฏขึ้นผมมองดูนาฬิกาเรือนหนึ่ง ที่ติดอยู่บนแขนแต่กลายเป็นว่ามันหยุดเดินไปแล้วเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หน้าปัดบอกเวลาเดิม จากเวลาที่ผมเข้าไปในถ้ำสองวันก่อนหน้า ผมรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับความรู้สึกว่า มีบางสิ่งในป่านี้ซ่อนอยู่ในความลับอันยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ทำให้ช็อกที่สุดก็คือเสียงหัวใจ ในร่างกายของผมเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆเสียงที่เหมือนกับว่ามีสิ่งลี้ลับกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ในตัวผมเองเสียงกระซิบจากในใจที่บอกให้ผมระวังตัวความลับของถ้ำนี้ยังไม่ ได้ถูกเปิดเผย และบางสิ่งบางอย่างก็รอคอยอยู่ในความมืดมิดนี้ ผมเดินออกจากป่าไปยังลำธารอีกครั้ง พร้อมกับมองดูเงาสะท้อนในน้ำเงาที่สะท้อนออกมานั้นดูเหมือนจะเป็นภาพของผม ในอีกมิติหนึ่งที่มีสายตาเปล่งประกายแปลกประหลาดสายลม ก็กลับมาหอบเอากลิ่นอายของความลึกลับมาอีกคราใบไม้ร่วง จากต้นไม้ในช่วงเช้าแต่กลับดูเหมือนเป็นสัญญาณบอกอะไรบางอย่างในที่สุดผม ก็อดไม่ได้ที่จะตั้งคำถามไว้ในใจว่าแท้จริงแล้วความลับ ในถ้ำแห่งนี้คืออะไรทำไมถึงได้เปลี่ยนแปลงเวลาของผมไปขนาดนี้ และสิ่งที่รออยู่ในความมืดมิดนั้นคืออะไรกันแน่ ปริศนาเหล่านี้ยังคงค้างคาอยู่ ในใจและภัยอันตรายที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของถ้ำก็ยังคงเป็นสิ่งที่ผมไม่อาจเข้าใจได้ง่าย ง่ายจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คำถามเหล่านี้กลายเป็นเงา ในใจผมทำให้หัวใจยังคงเต้นรัวและสงสัยต่อไปจนกว่าคำตอบจะเผยออกมาให้เห็นในที่สุดเช้า อีกวันแล้ว แต่ความรู้สึกของผมตอนนี้ไม่ใช่ความสดชื่นเหมือนเช้าทั่วไปมันคือความงุนงง และหวาดหวั่นอย่างสุดขีดผมก้าวเท้าพลางมองไปรอบตัว ในป่าที่เคยคุ้นแม้ดวงอาทิตย์จะเริ่มส่องแสงลอดผ่านใบไม้ แต่ใจผมมันยังคงเต็มด้วยความสับสนเมื่อวานผมเข้าไป ในถ้ำแห่งนั้นด้วยความหวังจะเปิดเผยความลับลึกสุด ในใจแต่จบลงด้วยความคล้ายว่าผมได้หลุดเข้าไปสู่อีกโลกหนึ่งแล้วตอนนี้ผม ก็พบว่าตัวเองออกมาแล้ว แต่ทำไมมันถึงเป็นเช้าวันใหม่เสียงน้ำไหล จากลำธารตรงหน้าเป็นเสียงเดียวที่คอยกระตุ้นความรู้สึกผมผมยืนอยู่ ในจุดเดิมที่เมื่อวานเข้าไปในถ้ำจุดเดียวกันที่เคยเต็มไปด้วยความมืด และความลึกลับ แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นแค่เช้าสดใสในป่าเขียวจีเสียงนกกาเร่งร้องเพลง บนต้นไม้สู่บรรยากาศเต็มไปด้วยสงบสุข แต่ใจผมยังคงเต้นแรง และสับสนอย่างรุนแรงผมเดินเข้าไปในป่าอย่างระมัดระวังสังเกตทุกสิ่งรอบตัวเห็นกิ่งไม้ และใบไม้ที่ยังเปียกชื้นจากฝนเมื่อคืนแม้จะเป็นเช้า แต่ความรู้สึกของผมมันไม่เหมือนเช้าทั่วไปที่คุ้นเคยหมายความว่ายังไงกันผมเข้าใจแล้วว่า ผมอาจจะ อยู่ในช่วงเวลาที่แตกต่างออกไป หรือบางอย่างในโลกนี้มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วโดยไม่รู้ตัวทันใดนั้นเสียงลมหายใจ ช้าที่อยู่ด้านหลังทำให้ผมหันกลับไปอย่างรวดเร็วตาสยะมองไปยังเงามืดที่อยู่ข้างหลังผมคิดว่า มีอะไรบางอย่างกำลังซุ่มซ่อนอยู่ในความมืดนั้นแต่พอใช้ไฟฉายส่อง ก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเป็นเพียงความว่างเปล่าเปล่งเสียงลมหายใจออกมาอย่างโล่งใจ แต่ก็รู้ว่าความหวาดกลัวยังคงฝังฝังอยู่ในใจผมเดินต่อไปอย่างไม่ลดละ ในใจยังคงครุ่นคิดว่าทำไมเวลาถึงเปลี่ยนแบบนี้หรือว่าสิ่ง ที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งลี้ลับอะไรบางอย่างที่ผมยังไม่เข้าใจยิ่งผมเข้าใกล้จุด ที่เคยเป็นทางเข้าไปในถ้ำมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างรออยู่ข้างใน รอให้ ผมเข้าไปค้นหาคำตอบของปริศนานี้เมื่อผมใกล้ถ้ำเข้าไปอีกนิดผม ก็สังเกตว่าปากถ้ำดูเหมือนจะเปลี่ยนไปจากเดิมมันแคบลงมากกว่าครั้งก่อนผนังของท่านยังคงเต็มไปด้วยคริสตัลส่องประกายแต่ตอนนี้เหมือนว่ามีบางสิ่งบางอย่างรออยู่ในความมืดมิดนั้นอย่างเงียบงันผมกล้าหยิบไฟฉายขึ้นมาส่องดูทุกอย่างดูเหมือนจะปกติแต่ใจของผมมัน ก็ยังไม่สบายใจผมผลักประตูถ้ำเข้าไปทีละก้าวลึกเข้าไป ในความมืดมิดเหมือนกับว่าผมกำลังเดินเข้าไปในโลกอีกใบหนึ่งความมืด ในถ้ำดูเหมือนเป็นอุโมงค์ที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเสียงน้ำไหลเบาๆและเสียงหายใจของตัวเองกลายเป็นเสียงเดียวที่ดังก้องในหัวกลางทางผมรู้สึกได้ถึงกลิ่นอายของความลึกลับ และสิ่งลี้ลับที่ซ่อนอยู่ในความมืดแต่ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องเสียงหนึ่งก็แทรกขึ้นมาในความเงียบคิดว่าคงเป็นเสียงจากจากจินตนาการของผมเองแต่พอเปิดไฟส่องไป ก็ไม่พบอะไรเลยนอกจากผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยคริสตัลวับวาวและความว่างเปล่าสายตาเหลือบไปตามหนังถ้ำยังคงเหมือนเดิมแต่ใจของผมกลับรู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไป ในความลึกลับที่ไม่สิ้นสุดอยู่ดีๆกำแพงถ้ำก็สั่นสะเทือนรุนแรงจนผมแทบล้มแต่ก็ยังยืนหยัดผนังถ้ำแตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงแล้วมีแรงบางอย่างดึงดูดผมเข้าไปลึกขึ้นอย่างรวดเร็วผมรู้สึกเหมือนกับถูกดูดเข้าไป ในมิติลึกลับที่นี่คืออะไรทำผมถึงได้ย้อนเวลากลับมาอยู่ ในเช้าวันนี้อีกครั้งมันเป็นความจริงหรือเป็นเพียงภาพลวงตาที่สร้างขึ้นในจิตใจเสียงลมและเสียงน้ำไหลกลายเป็นเสียงหัวใจ ที่เต้นไม่หยุดผมพยายามหาทางออกแต่ก็ไม่มีทางนอกจากเดินต่อไป ในความมืดมิดจนสุดท้ายผมก็พบตัวเองอยู่ด้านนอกถ้ำอีกครั้งพร้อมกับภาพของเช้าสดใสและแสงแดดอ่อนๆบนผืนป่าแต่ความรู้สึกในใจผมกลับไม่สงบสุขอย่างที่ควรเป็นเพราะความลึกลับยังคงซ่อนอยู่ในความมืด ในถ้ำแห่งนั้นและบนพื้นดินที่ผมยืนอยู่มีรอยเท้า ที่ไม่ใช่รอยของผมปรากฏอยู่รอยเท้าของใครกันแน่เช้าวันใหม่แต่ผมกลับอึ้งจนแทบล้มทั้งยืนลมหายใจติดขัดผมออกวิ่งเต็มแรง จากปากถ้ำโดยไม่สนใจเสียงหัวใจที่เต้นแรงราวกับจะทะลุผมเห็นแสงอาทิตย์เปล่งประกาย บนยอดเขาไกลๆแต่ความรู้สึกใจมันกลับเหมือนกับว่าผมหลุดเข้าไป ในอีกมิติหนึ่ง จากเมื่อวานที่เข้าไปลึกในความมืดของถ้ำแล้วอยู่ดีๆ เวลาก็เหมือนหยุดนิ่ง แล้วก็ย้อนกลับเป็นเช้าของวันใหม่เสียอย่างนั้น ผมวิ่งผ่านพงไพรเหยียบไม้ใบหญ้า อย่างเร่งรีบ แต่ใจมันยังไม่หยุดเต้นผมมองไปรอบๆต้นไม้สูงโปร่งเสียงนกกาเริ่ม ร้องเพลงเป็นเสียงแรกในเช้านี้แต่เบื้องลึกในใจผม ก็ยังเต็มไปด้วยความสับสนว่าทำไมเวลาถึงกลายเป็นแบบนี้ทำไมผมถึงได้ออกมา ในวันที่ผมไปในถ้ำแล้วทั้งที่ทุกอย่างมันดูเหมือนหยุดอยู่ และสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ ในความลับนั้นผมเดินเข้าไปในป่าอีกครั้งพยายามหาคำตอบ จากสิ่งรอบตัว แต่ก็เหมือนกับป่ากำลังเฝ้ารออะไรบางอย่างอยู่ผมมองไป ที่รอยเท้าบนพื้นดินรอยเท้าที่ชัดเจน และไม่ใช่รอยเท้าของผมมันดูเก่าแก่ และไม่เหมือนใครในป่านี้ แต่ความแปลกประหลาดที่สุด ก็คือรอยเท้าสองรอยนี้ไปสิ้นสุดที่ด้านหน้าเขาใหญ่แล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยผมเดินเข้าไป ในเขาใหญ่ที่เต็มไปด้วยมืดและความลึกลับเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ดังเป็นเสียงคร่ำครวญชวนให้หวาดหวั่นเหมือนป่ากำลังบอกเล่าอะไรบางอย่างผมเดินตามรอยเท้า ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะฝ่ากลับเข้าไป ในความมืดของป่าอย่างไม่กลัวอะไรผมจึงตัดสินใจตามมันไปในที่สุดผม ก็เจอทางเข้าอีกแห่งหนึ่งเป็นโพรงถ้ำเล็กๆซ่อนอยู่ระหว่างกอไม้กระแสมเย็นๆ พัดลอด ออกมาตัวผมรู้ดีว่ามันคือทางเดียวที่จะเปิดเผยความจริง ในวันนั้น แต่ก็ไม่อาจหยุดใจที่อยากรู้ได้ ผมใช้มือจับราวหินด้านข้างแล้วเดิน เข้าไปทีละก้าวเสียงลมหายใจตัวเองกลายเป็นเสียงก้องในความเงียบภายในถ้ำมืดสนิทเสียงน้ำหยดเป็นจังหวะเดียว กับหัวใจผมผมส่องไฟฉายไปตามผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยคริสตัลระยิบระยับ แต่ก็ช่างน่าหวาดหวั่นเมื่อลึกเข้าไปอีกผนังถ้ำก็สั่นไหวอย่างรุนแรงเสียงดังก้องไปทั่วแล้วทันใดนั้น เสียงกรีดร้องแปลกประหลาด ก็ดังขึ้นจากลึกสุดของถ้ำเสียงหวีดร้องนั้น ไม่ใช่เสียงของมนุษย์ มันเป็นเสียงลึกลับ ที่น่ากลัวและน่าขนลุกผมรีบวิ่งเข้าไปหาแต่ ก็ไม่ทันเกิดแรงสะเทือนใหญ่โตที่ทำให้ทั้งถ้ำสั่นไหว จนผมเกือบล้มจุดไฟฉายของผมส่องไป ในความมืดก็พบกับภาพที่ทำให้ใจผมแทบหยุดเต้นปรากฏการณ์ ในความมืดคือภาพของเงามืดกลุ่มหนึ่งที่ลอยวูบวาบอยู่ บนกำแพงถ้ำราวกับมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดพวกมันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และน่าขนลุกผมรู้สึกได้ถึงสายตาแสนอำมหิตที่จ้องมองมายังตัวผมเอง ในระยะประชิดรอยเท้าของผมตอนเข้าไปในถ้ำก็กลายเป็นรอยเท้าของสิ่งลี้ลับชนิดนี้เสมือนว่าผมได้เข้าไป ในเขตอาณาเขตของพวกมันแล้วเสียงหัวใจผมเต้นรุนแรงขึ้น ผมไม่กล้าแม้แต่จะหายใจจังหวะนั้นเสียงลมหายใจของสิ่งลี้ลับก็เปลี่ยนไปเป็นเสียงที่คล้ายคลื่นซัดสาด และร้องเสียงสูงเสียงที่เกิดขึ้นในความมืดทำให้ผมรู้สึกว่ามันกำลังรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นความมืดมิดสมบูรณ์ผนังก็สั่นสะเทือนอีกครั้ง และจังหวะของแสงไฟก็เปลี่ยนอย่างรวดเร็วผมเห็นว่าภาพของสิ่งลึกลับนั้นค่อยๆ สลายหายไป ในแสงไฟสอดคล้องกับเสียงที่ดังราวลมพายุลามไป จนความมืดกลับมาอีกครั้งในบัดดลตอนนี้ผมออกมานอกถ้ำแล้ว แต่ใจยังคงไม่สบเสียทีเดียวสิ่งลี้ลับในความมืดยังคงเป็นปริศนา ที่ผมไม่อาจเข้าใจได้และคำถามสุดท้ายก็ยังค้างคาอยู่ ในใจของผมว่าสิ่งที่ผมเห็นในถ้ำคืออะไรมันเป็นภาพลวง หรือความจริงและปริศนานี้จะถูกเปิดเผยหรือจะเป็นเพียงเรื่องราวที่ถูกซ่อนไว้อีกนานเท่าไรเช้าตรู่แต่ความรู้สึกในใจผมมันไม่ใช่ความหวานหวานที่เคยเป็น เมื่อก้าวเท้าก้าวเข้าไปในถ้ำอีกครั้งบรรยากาศรอบข้างเต็มด้วยความเงียบสงัดเงาของต้นไม้สูงชลุดพื้นดินชื้นฉ่ำ จากหยดน้ำค้างแต่ในใจของผมกลับคล้ายถูกแรงบางอย่างดูดเข้าไป ในความว่างเปล่าเสียงน้ำไหลจากลำธารข้างๆยังคงเป็นเสียงเดียวที่ปลุกเร้าความรู้สึกผมใช้ไฟฉายส่องไปในโพรงถ้ำหวังจะหาเบาะแส หรือคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานก่อนแต่ทว่าใบหน้าและผนังถ้ำยังคงเต็มไปด้วยคริสตัลระยิบระยับส่องประกายวับวาวราวกับเป็นกับดักแห่งความลับชั้นดี แต่แล้ว ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปในพริบตาเดียวเสียงสะเทือนรุนแรงดังขึ้นราวกับแผ่นดินไหวครั้งใหญ่สายไฟฟ้า ในหัวของผมเกร็งแน่นจนเกือบจะระเบิดหินก้อนใหญ่ บนเพดานถ้ำร่วงลงมาประจวบเหมาะตรงหน้าผมรีบถอยหลังตกใจสุดขีดหัวใจรัวราวกับจะทะลุออกจากกอก แต่ก็ไม่ทันใดนั้นเองผนังถ้ำก็สั่นไหวอย่างรุนแรงเสียงหวีดร้องของแรงลม และเสียงครวญครางของสิ่งที่ไม่อาจมองเห็นดังเป็นจังหวะเดียวกันผมกลั้นใจเข้าไป ในความมืดสนิทใช้ไฟฉายส่องไปในทุกทิศทางก็พบเงามืดกลุ่มหนึ่งลอยโค้งอยู่ บนผนังถ้ำพวกมันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆดวงตาเปล่งประกายแปลกประหลาด ในวินาทีนั้นเองผมก็รู้สึกเหมือนถูกแรงบางอย่างดูดเข้าไปในสถานที่แห่งใหม่สถานที่ซึ่งไม่ใช่ถ้ำเดิมที่เคยเข้าเมื่อสายตาสว่างขึ้นผมก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างออกไปวิวทิวทัศน์รอบตัวเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเหมือนผมได้เข้าไป ในโลกอีกใบหนึ่งท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวระยิบระยับเบื้องหน้าเป็นภูเขาสูงสุดลูกหนึ่ง ที่ปกคลุมด้วยหมอกบางๆเสียงน้ำไหลจากลำธารกลายเป็นเสียงเพลงเบาๆที่กระซิบในลมผมรู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่พยายามจะบอกว่าป่านี้คืออะไรทำไมความรู้สึก ในใจมันถึงรู้สึกเหมือนกับว่าผมได้ย้อนเวลาหรือเข้าสู่โลกอีมิตความลับแต่ความแปลกประหลาดไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ผมสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในเบื้องหน้ารอยเท้าของใครบางคนหรือบางสิ่งบางอย่างไม่ใช่รอยเท้าของมนุษย์ หรือสิ่งมีชีวิตในป่านี้แน่ๆพวกมันเป็นรอยเท้าที่ดูเก่าแก่และไม่คุ้นเคยสีของมันแปลกไปจากพื้นดินธรรมดาออกเป็นสีดำสนิทคล้ายรอยเท้าของความลับและความชั่วร้ายที่ซ่อนอยู่ในความมืดผมเดินตามรอยเท้านั้นไปทีละก้าวอย่างระวังพยายามจะเข้าใจว่ามันนำผมไปสู่ไหนแต่ยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งรู้สึกถึงความลึกลับ และอันตรายที่ทวีความรุนแรงขึ้นจังหวะที่ผมเดินเข้าไปในพื้นที่โล่งกว้างที่สุดก็พบกับสิ่งที่ไม่อธิบายได้เงามืดกลุ่มหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่รอบตัว กลายเป็นภาพของสิ่งมีชีวิตไร้รูปร่างแต่ดวงตาเปล่งประกายราวกับไฟ ที่ลุกไหม้ วิญญาณแห่งความมืดเหล่านี้ดูเหมือนจะรอคอยอะไรบางอย่างอยู่เสียงหัวใจของผมเต้นรุนแรงขึ้นเป็น ทวีคูณความรู้สึกกลัวและหวังในเวลาเดียวกันแต่ในความมืดมิด ก็มีสิ่งหนึ่งที่ปรากฏขึ้นตรงหน้ามันคือภาพซ้อนทับกันมันเป็นร่างของชายชราคนหนึ่ง เขาสวมผ้าคลุมเก่าแก่จากผืนผ้าใบสีเข้มและมีรอยยิ้มบางๆ บนใบหน้าคำพูดของเขาดังขึ้นในใจผมนี่คือบทสรุปของความลับที่ซ่อนอยู่ ในถ้ำนี้และในจังหวะนั้นเองพลันเสียงดังสนั่นหวั่นไหวอีกครั้งคราวนี้ เสียงนั้นกลายเป็นเสียงหนึ่งเดียว ที่เติมเต็มความสงสัยของผมจนเต็มเปี่ยมความจริงอยู่ที่จุดไหนกันแน่